ก็บอกว่าในความเป็นดินที่หนักแน่น จะทำอย่างไรให้เราขยับเพื่อเริ่ม ทำสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถามมาต่อว่าจะทำยังไงเพิ่มธาตุลมหรือธาตุไฟ ในดินที่นิ่งและหนักแน่น อันนี้ พี่อันฟังแล้วเป็นยังไงครับคนนี้ น่าจะช่วยอะไรเขาได้บ้างครับ
ที่จริง การปรับธาตุการกลับสู่สมดุลมันมีหลายวิธีนะคะบางวิธีก็กำปั้นทุบดินซื่อๆเลยค่ะ <chuckles> อย่างเช่นแบบว่า
ครับ
มันต้องเคลื่อนไหวไงเคลื่อนไหวแล้วทำยังไงไปวิ่ง <chuckles> ไปวิ่งไปว่ายน้ำเนาะอันนี้คือเป็นวิธีการที่แบบเฮ้ยจริงเหรอแค่นี้เองเหรอนะคะจริงๆมันบางทีมันแค่นั้นจริงๆคือเราอยากได้ธาตุลมเราเคลื่อนไหวค่ะลองเดินมากขึ้นลอง
อ่า ครับ อืม
ไปยืนอยู่กลางที่นำพาตัวเองไปในที่ที่มันโล่งๆแจ้งๆอะค่ะแล้วก็รับแบบลม
อืม อืม
จริงๆเลยลมธรรมชาติ รับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมาในคอร์สนะคะเดี๋ยวจะมีวิธีการว่านอกจากยืนเฉยๆอะเราทำยังไงกับการสัมพันธ์กับธาตุลมได้บ้าง คือการยืนเฉยๆแล้วรับลมที่มันพัดผ่านตัวเราเนี่ยมันมีหลายระดับอย่างเช่นเราแค่สัมผัสรับรู้ถึงลมที่สดชื่นบางทีเราก็คลี่คลายแล้วนะคะไอ้ที่บอกว่าดินแน่นๆน่ะแต่ว่าถ้ามันไม่พอเนี่ยมันมีการทำงานกับเจตจำนงกับเราของเรานะคะมีการทำงานกับการเชื่อมโยงและสัมผัสในระดับที่มันละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะในเรียกอีกอย่างนึงว่าคือแบบในมิติทางพลังงานที่มันละเอียดมากขึ้นอันนั้นก็เดี๋ยวมาคุยกันในคลาสได้แต่ว่าอันนี้เป็นข้อแนะนำอีกอย่างก็คือเรื่องของอาหารก็ได้ นะคะเรื่องของอาหารเรื่องของแม้กระทั่งนึกไม่ถึงเนาะการไปจัดห้องใหม่ การโยกย้ายตำแหน่งของการนั่งทำงานนะคะหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่มันทำให้เรามีธาตุลมธาตุดินหนักๆอะค่ะเปลี่ยนไปเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เรามีธาตุลมมากขึ้น อนุญาตให้ตัวเองเล่น อนุญาตให้ตัวเองสนุก ไปหาอะไรเล่นนะคะอะไรทำนองนี้คือมันมีวิธีการเยอะมากมันมีวิธีการสนุกสนุกเยอะมากเลยค่ะแล้วถ้ามาเรียนเรื่องธาตุจะพบว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำได้ในชีวิตประจำวันแบบที่ ไม่ต้องไปมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันซับซ้อนก็ได้ค่ะจะเห็นเรื่องนี้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อเลยต้า
อืม อ่าใช่ครับเห็นด้วยกับพี่อันคือจริงต้องบอกว่าถ้าพูดถึงกิจกรรมก็คือกิจกรรมเยอะมากที่เราเรียกว่าเติมแต่ละธาตุซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนบอกว่าอยากจะเติมธาตุลมด้วยการที่ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรมันสนุกสนาน คล้ายๆกับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทั้งเหตุก็ได้หรือเป็นทั้งผลก็ได้เช่นถ้าเรารู้สึกว่าลมเรายืดหยุ่นแล้วเราก็จะไปหาอะไรใหม่ๆทำได้ด้วย อยู่กับกรอบเดิมๆก็มีข้อดีคือเรารู้สึกมีความมั่นคงวินัยแต่พอมันจำเจมันติดกรอบเราลองปรับเติมเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันเกิดความแปลกใหม่ยืดหยุ่นอิสระหรือแม้กระทั่ง มันสนุกท้าทาย อันนี้คือสิ่งที่พอเราปรับได้แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นก็อาจจะเป็นในคอร์สนี่ก็ได้เราจะให้ลองทดลองนะอันนี้ก็ เขาเรียกว่าเกริ่นๆไว้ก่อนว่าถ้าในคอร์สแล้วก็จะได้ทำพิธีกรรมหรือกิจกรรมบางอย่างมันจะมีอันนึงที่ตั้งใจคือเขาเรียกว่าตลาดนัดสุขสมดุลหมายความว่าเราจะให้แต่ละฐานเลยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ลองดูว่าบางคนเนี่ยเติมลมด้วยวิธีการ ยกตัวอย่างนะครับใช้ศิลปะ ใช้ดนตรีหรือว่าใช้การที่ทักทายคนใหม่ๆ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่เขาสามารถที่จะระดมออกมาได้เลย หรือว่าเติมธาตุไฟด้วยการไปคุยกับคนอื่นให้ได้แรงบันดาลใจ หรือว่าตั้งเป้าหมายอันนี้คือตัวอย่างของกิจกรรมแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ดูเป็นเชิงพิธีกรรม พิธีกรรมที่พี่อันอาจจะลองเติมให้ก็ได้นะว่าเอ้ย บางอย่างเราไม่ได้ทำในชีวิตประจำวันง่ายๆแต่ว่ามันมีดูเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเติมท่าเหล่านี้ได้นะ ซึ่ง เราจะบอกว่าไม่ได้เหนือวิสัยของมนุษย์อันนี้อยากกลับมาย้ำอีกทีนะครับว่าคำว่า
อ่า
เวทมนต์หรือคำว่าศาสตร์เหล่านี้ครับไม่ใช่ว่าเราจะต้อง โอเคมีการ เซตองค์ต่างๆแล้วเราจะต้องเปลี่ยนเป็นคนละคนจริงๆก็เป็นคนคนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเริ่มทำสิ่งที่มันแตกต่างจากเดิม